แอน จักรพงษ์ออกมาแถลงทันทีหลังเกิดกระแสข่าว JKN หนังสือถึงกลต.สอบผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ 609 บาท 98 สตางค์ซึ่งครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ 1 กันยายน 2566 กลายเป็นข่าวใหญ่ที่กำลังถูกพูดถึงในตอนนี้ วันนี้วันที่ 31 สิงหาคม 66 แอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัท JKN Global Group จำกัด มหาชน ได้ทำหนังสือถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรื่องการชำระหนี้บางส่วนของหุ้นกู้ของบริษัท JKN Global Group จำกัด มหาชน ครั้งที่เศษ2ส่วน 2563 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2566 และกำหนดวันจัดประชุมผู้ถือหุ้นกู้ JKN 239A แอน จักรพงษ์ออกชี้แจง ล่าสุดทางแอน จักรพงษ์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดแถลงการเกี่ยวกับประเด็นนี้ โดยเธอเผยว่าทางบริษัท JKN Global Group จำกัด มหาชน ขอเลื่อนกำหนดการชำระหนี้ไปจากกรอบระยะเวลาเดิม หรือใช้คำว่า ปรับการรับชำระหนี้ โดยทั้งนี้ปัจจุบันทางบริษัทมีเงินสดพร้อมที่จะชำระได้เลย 156 ล้านบาทในวันที่ 1 กันยายนส่วนจำนวนเงินส่วนที่เหลือ ทุกท่านจะได้รับดอกเบี้ยจนกว่าจะได้รับเงินต้นครบทั้งหมด โดยตัวแทนผู้ถือหุ้นกู้คือเอเชียพลัส จำกัดจะเป็นผู้ติดต่อท่านกลับไปภายในวันที่ 11 กันยายน และจะแจ้งแผนผ่านทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นกู้วันที่ 27 กันยายน ทางเรามั่นใจว่าแผนที่นำเสนอจะเป็นไปในทางที่ยอมรับของผู้ถือหุ้นกู้ได้